คุณเทา เทา เทา เทาเฉยๆนะไม่ใช่สีเทานะ ถ้าสีเทาไม่ไหวนะครับ ดำเนินชีวิตไปแบบสีเทาไม่ได้นะครับ ใช้หลักนี้เถอะครับ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับ เราอยู่ในที่สว่างดีที่สุดนะครับ อยากนอนแบบสบายสบายครับคุณตา อยากตื่นทันเวลาไปโรงเรียน ตื่นประมาณ6 โมงเช้า ตื่นมาแบบไม่ต้องไปนอนต่อได้ไหมโอ้แปล <laughs> ไม่ใช่นะก็เรียกว่านอนไม่อิ่มอยากจะต่ออีกนะวิธีการรู้สึกตัวฟังให้ดีนะครับตรงนี้สำคัญนะ พอรู้สึกตัวตอนเช้าเนี่ยจะเป็นตีสี่ตีห้ารู้สึกตัวนะ งับอากาศก่อนเลยครับท่านสูดเข้าไปลึกๆแล้วกลั้นนานๆโอเคนะ ไม่ต้องทำอะไรกลั้นนานๆสัก 2-3 ครั้งนะ 2-3 รอบ แค่นี้เองฮะรับรองเลยจะสดชื่นทันที และจะลุกทันใดด้วยอ้าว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 ลองดูครับนะไม่เกิน2 วัน 3 วันต่อไปก็ไม่นอนรอบสองแล้วตื่นก็ตื่นเลยโอเคไหมครับนะขอให้ฝึกเอาและทำเอาไม่เกิน 2-3 วันนะที่ว่าเนี่ยต้องทำนะถามลุงแล้วลุงตอบเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ทำตามลุงบอกลุงก็เสียเซลล์เหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> ลองฟังเสียงลุงให้ดีนะจะล้างหัวให้นะฮะล้างหลุมดำในหัวให้นะครับมันจะเบาหัวโอเคนะฟังให้ดีฟังให้ลึกๆฟังเข้าไปในรูหูให้ได้นะครับมาแค่นี้ก็ได้แล้วจ้าเรี่ยวแรงแข็งขันแค่นี้ก็พอแล้วรับรองแล้วตื่นขึ้นมาจากกระฉับกระเฉงจะสดชื่นตาสว่างทันทีโอเคนะความขี้เกียจที่เคยมีเคยเป็นมันก็จะไม่มาเกาะกายเกาะใจเราด้วยจ้าแล้วก็ไปโรงเรียนให้มันทันทุกวันทุกเช้านะครับคุณเท่า thank you very big ครับผมที่ใช้บริการลุงนะครับ